กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหา อย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูปกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน 2566 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน โดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวจุรันตนุหรือดาววาสนานะครับ ในเดือนนี้มีการย้ายราศีนะครับ ช่วงต้นเดือน ช่วงวันที่ 1 ถึง 14 ดาววาสนาคุณสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะครับเรือนของการงานครับตำแหน่งอุจจาภิมุขและเป็นตำแหน่งพิเศษที่ห้ององค์เกณฑ์ครับดาวมีกำลังสมบูรณ์และเข้มแข็งครับวาสนาคุณโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับได้เกี่ยวข้องกับการทำงานนะครับใครที่กำลังหางานกำลังว่างงานอยู่ก็มีเกณฑ์มีงานให้เลือก งานที่ถูกใจคุณด้วยนะครับมีโอกาสเห็นช่องทางและได้เพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็ยังหมายถึงว่าหน้าที่การงานช่วงนี้โดดเด่นครับมีผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้วนะครับดาววาสนาเข้มแข็งครับ ต่อมาช่วงวันที่15 มิถุนายนเป็นต้นไป ดาววาสนาของคุณครับดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเรือนโชคลาภผมครับนะครับเรื่องของโชคความสำเร็จรวมถึงเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะครับเพราะว่าเขาว่าลาภะหมายถึงผลตอบแทนจากการทำงานด้วยนะครับเป็นตำแหน่งพิเศษที่ห้องว่าราชาโชคนะครับ วาสนาโดยรวมเนี่ยโดดเด่นนะครับโจแบบพระราชากันเลยนะวาสนามันเข้มแข็งแล้วก็ ค่อนข้างไปในทางที่หน้าที่การงานได้มีความก้าวหน้าครับ ลาภะยังหมายถึงเรื่องของความสุขด้วยนะการใช้ชีวิตโดยรวมของปกติในครอบครัวหรือว่าในของการทำมาหาเงินเนี่ยยังคงดีต่อเนื่องครับและยังมีดาวแห่งดวงครับเป็นห้องว่าดาวพระเกตดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยเนี่ย มาช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่เรือนวาสนาของคุณด้วยครับวาสนาคุณจะได้เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการทำบุญหรือว่า มีโอกาสเรื่องของโจทย์ความสำเร็จเนี่ยอย่างก็จะมีโอกาสราบรื่นครับอุปสรรคปัญหาที่เคยติดขัดที่เคยล่าจ้าก็มีโอกาสที่จะ ดีขึ้นนะครับใครที่ กำลังกังวลอยู่เรื่องของสุขภาพที่เคยผ่านมาเนี่ยมีโอกาสที่จะ ดีขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพระเกตเป็นดาวคุ้มภัยครับช่วงนี้เป็นเวลาดีนะครับไปพบแพทย์พบหมอครับในเดือนนี้มีโอกาสรักษาแล้วถูกกับโรคถูกกับดวงถูกกับ วิชาโหราศาสตร์นะครับมีโอกาสหายได้เร็วครับ ทั้งนี้ครับคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวจุลวินาศนะครับช่วงที่ต้องดูสำคัญคือช่วงวันที่23ถึง24มิถุนายนครับดาวจุลวินาศมาสถิตอยู่ที่เรือนวาสนาของคุณนะครับช่วงนี้ ถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตปกติพึงระมัดระวังเรื่องของ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวกับสุขภาพตัวนะครับดาวพระจันทร์ ควบคุมธาตุน้ำตัวการเดินทางก็ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำครับน้ำขังพื้นถลายหรือว่าการเดินทางไกลนะครับข้ามเขตข้ามจังหวัดก็ต้องระมัดระวังน้อยนะรักษากฎวินัยจราจรแล้วก็จะเดินทางได้ปลอดภัยนะครับ ดวงก๋านงาน จาวลัคนาราศีสิงห์ คุณมีดาวพระศุกร์เป๋นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เรื่องของอาชีพหน้าตี้ก๋านงานครับ เดือนนี้ดาวพระศุกร์ยังคงสถิตอยู่ตี้เรือนวินาศนะครับ แต่ตำแหน่งเข้มแข็งเป๋นดวงราชาโชค แปลว่าก๋านงานประจ๋ำหรือว่างานตี้คุณทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย ยังคงมีเรื่องของบททดสอบอยู่พ่องนะครับ มีงานต้องมีแก้มีเก็บ มีก๋านพัฒนาตั๋วเก่าครับ แต่เป๋นดวงราชาโชคหมายถึงมีคนจ้วยเหลือครับ ใผทำงานบริษัทองค์กรเนี่ยยังมีเปื้อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าเจ้านายจ้วยเหลือคุณอยู่แล้วนะครับ ยังหื้องานเนี่ยยังคงผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนใผตี้เป๋นเจ้าของกิจก๋านร้านก๊านะครับ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องก็ต้องแก้ไขปัญหาในก๋านทำงาน ในธุรกิจกิจก๋านร้านค้าของคุณนะครับ บางครั้งเรื่องของอุปกรณ์ เรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออาจมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมนะครับ แล้วแต่คุณพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงธุรกิจสินค้าและบริการนะครับ หื้อมีความทันสมัยนะครับ เพราะว่าจะได้บ่มีกู้แข่งมาแย่งส่วนแบ่งตลาดไปได้นะครับ คุณก็จะผ่านไปได้ครับ ดวงราชาโชคหมายถึงยังมีเรื่องของลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าประจ๋ำยังคงอุดหนุนนะครับ ซื้อสินค้าและบริการของคุณอยู่ดีนะครับ ทั้งนี้นะครับ ดาวพระศุกร์ยังเป๋นดาวเจ้าเรือนสหชาติของคุณตวยนะครับ เรื่องของก๋านติดต่อสื่อสาร ก๋านประสานงาน ก๋านสังคมนะครับ ช่วงนี้อยู่ตี้เรือนวินาศก็หมายถึงว่า บางครั้งเนี่ยก๋านสื่อสารนะครับ ในก๋านทำงานบริษัทองค์กรเนี่ย ต้องพยายามสื่อสารกั๋นหื้อนักครับ มันมีเกณฑ์ตี้จะผิดพลาดกั๋นได้ บางครั้งสื่อสารกั๋นด้วยก๋านประสานงานหรือว่าก๋านมีลายลักษณ์อักษรเนี่ยเป๋นตั๋วเลขเนี่ยต้องระมัดระวังครับ ใผทำงานเกี่ยวกับส่วนของตั๋วเลข เกี่ยวกับก๋านเงินหรือว่างบประมาณบัญชีอะหยังต้องดูหื้อดีครับ มีโอกาสผิดพลาดได้ แต่พยายามทำงานเป๋นกลุ่มเป๋นทีมไว้นะครับ เพราะว่าถ้าทำงานบริษัทองค์กรช่วงนี้ บ่แนะนำว่าหื้อเก่งคนเดียวครับ จะมีปัญหาได้นะครับ ทำงานเป๋นทีมไว้ มีพรรคพวกเพื่อนฝูงไว้นะครับ ก็จะผ่านไปได้นะครับ รวมถึงใผตี้เป๋นเจ้าของกิจก๋านร้านค้า ยังหมายถึงว่า มีโอกาสตี้ลูกค้ารายใหม่จะเข้ามาสนใจ๋นะครับ ซื้อสินค้าและบริการของคุณนะครับ แต่คุณก็ต้องพยายามเอาใจ๋ใส่เขาหื้อนักครับ พยายามเตรียมก๋านหื้อดีนะครับ พยายามหรือว่าจัดโปรโมชั่นนะ หื้อลูกค้ามาอุดหนุนขึ้นเป๋นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหม่นะครับ ส่วนใผทำงานบริษัทองค์กรนี่ มาดูเรื่องของผลตอบแทนจากก๋านทำงานนำกำครับ วันตี้ 2 ถึง 18 มิถุนายนครับ ดาวพระพุธเจ้าเรือนลาภะของคุณเนี่ยสถิตอยู่ตี้เรือนก๋านงานนะครับ ช่วงนี้ก็มีลาภผลแน่นอนครับ ลาภผลจากก๋านทำงาน ผลตอบแทนพิเศษจากก๋านทำงาน มีแน่นอนนะครับ ใผทำงานบริษัทองค์กรนี่ ช่วงนี้อาจจะได้บางครั้งบ่เป๋นสตางค์ก็ได้ครับ เป๋นเรื่องของกำนัลสินน้ำใจ๋นะครับ ก็อยากหื้อมีก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำงานนะครับ และลาภผลยังหมายถึงเรื่องของหน้าตี้ตี้มันอาจจะมีก๋านขยาย ขยับขยายนะครับ มีโอกาสก๋านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตวยนะครับ ในช่วงวันตี้ 2 ถึง 18 นี่นะครับ ต่อมาวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปครับ ดาวพระพุธ เจ้าเรือนลาภะของคุณเนี่ยมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเกษตราธิบดีนะครับช่วงนี้ มีโอกาสสูงนักขนาดนั้นถ้ามองเรื่องของ ลาภผลหรือความสำเร็จแบบฟลุกๆนะถ้ามองเรื่องของการทำงานเนี่ยหมายถึงถ้าเสนอ งานโครงการหรือโปรเจกต์อย่างที่มัน ใหญ่ๆหรือเป็น ในการประเมินหรือช่วงประกวดประเมินหรือว่า เป็นการพิจารณาความดีความชอบนะครับตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยคุณก็จะโดดเด่นเป็นที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าดาวครองตำแหน่งเกษตราธิบดีตัวนะครับเรือนลาภะตัวคุณจะ ต้องบอกมีโอกาสสูงจะหนักนะครับในการขยับขยายตำแหน่งครับมีโอกาสขึ้นเงินเดือนหรือว่าเลื่อนตำแหน่งได้เลยนะครับ ส่วนใครทำธุรกิจกิจการร้านค้านะครับช่วงนี้โอ้ยาวเลยนะครับค้าขายดีมีกำไรแน่นอนครับตั้งแต่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไปนี่จะโดดเด่นเป็นพิเศษครับมีโอกาสได้เรื่องของงานเหมางานพิเศษนะครับได้รับสตางค์เป็นกลุ่มเป็นก้อนแน่นอนนะครับ โดยในเดือนนี้หากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงด้านการงานควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้15 บาทเลขกำลังของดาวพระจันทร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงการเงินเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวจุเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับวันที่2ถึง18เจ้าเรือนการเงินของคุณสถิตอยู่ที่เรือนการงานนะครับกะสัมพันธ์โดยตรงเลยนะครับก็คือว่าหน้าที่การงานคุณ จะสัมพันธ์จะนี่หมายถึงมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานให้เต็มที่ครับใครทำงานบริษัทองค์กรแม้จะมีรายได้ประจำอยู่แล้วนะก็มีเกณฑ์สูงที่จะได้รับเรื่องของการตอบแทนพิเศษครับถ้าทำงานให้ดีหรือว่า ทำงานใหม่นะครับงานเชิงรุกหรือว่างานที่ได้รับคำสั่งพิเศษเนี่ยจากหัวหน้าเจ้านายเนี่ยแล้วก็มีโอกาสได้รับ ค่าตอบแทนนะครับเป็นสตังค์หรือว่าเป็นของกำนัลและยังหมายความรวมถึงว่าอันได้รับเรื่องของตอบแทนเป็นเรื่องของความดีความชอบด้วยนะครับ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะครับช่วงต้นเดือนนี้ต้องบอกว่า สัมพันธ์กับ การงานโดยตรงถ้าช่วงนี้ทำมาค้าขายดีแน่นอนครับเปิดกิจการร้านค้าให้เต็มที่ครับมีโอกาสได้ค้าขายดีมีกำไรอยู่แล้วนะครับ ต่อมาวันที่19 มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธครับเจ้าเรือนการเงินขุนย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเรือนลาผลนะครับเป็นเกษตราธิบดีต้องบอกว่ามีลาภผลเป็นสตังค์แน่นอนครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีสิงห์นะครับลาภผลส่วนหนึ่งอาจจะมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับและแถมส่วนหนึ่งมันมาจากการทำงานเนี่ยครับงานที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เป็นปกติดีนะครับก็จะมีโอกาสได้รับลาภลอยเป็นสตังค์นะครับเพราะว่าอยู่ที่เรือนการเงินเนี่ยเป็นสตังค์แน่นอนครับเป็นเงินพิเศษใครทำมาค้าขายเนี่ยโดดเด่นแน่นอนครับยาวๆไปเลยนะครับปีหนึ่งมันจะมีแค่ประมาณ2เดือนนะครับสำหรับเจ้าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยใครทำมาค้าขายได้ยิบจับสตังค์ก้อนกับช่วงนี้ครับขยันให้เต็มที่นะครับเปิดกิจการร้านค้า เต็มที่เลยนะครับมีโอกาส สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็เปลี่ยนว่าหน้าก็เปลี่ยนเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงได้ครับเป็นบ้านเป็นที่ดินก็ยังได้เลยนะครับวาสนาโดยรวมด้านการเงินถือว่าโดดเด่นจัดหนักครับ โดยในเดือนนี้หากจาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 21 บาท เลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหื้อกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงความฮัก จาวลัคนาราศีสิงห์ คุณมีดาวพระราหูเป๋นดาวจุลปัตตนิ เรื่องของกู้ครองแล้วก็คนฮักนะครับ ในเดือนนี้ดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ตี้เรือนสุภะนะครับ ตำแหน่งเทวีโชคครับ สำหรับจาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ตี้มีแฟน มีครอบครัว มีคนฮักอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ความฮักโดยรวมก็ยังคงดีครับ เป๋นความฮักตี้อบอุ่นครับ อุปถัมภ์จ้วยเหลือกั๋น แล้วก็แบบผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละครับ ความฮักตี้สามารถสานสัมพันธ์ต่อได้นะครับ มีโอกาสตี้จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ตวยกั๋นได้ดี แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยอุปถัมภ์จ้วยเหลืออยู่แล้วนะครับ เป๋นความฮักตี้เอาใจ๋ใส่กั๋นดีนะครับ ถือว่าความฮักดีครับ ส่วนจาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ตี้ยังโสดนะ ดูดาวพระศุกร์แล้วก็เจริญปุตตะแหมกำนะครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ตี้เรือนวินาศนะครับ แม้จะเป๋นตำแหน่งราชาโชคนะครับ ก็มีโอกาสมีคนตี้จะเข้ามาอู้คุยกับคุณนะครับ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป๋นพิเศษ และมีคนอู้คุยนะครับ กะบางครั้งมีเปื้อนสนิทมิตรสหายเนี่ยแนะนำมาหื้อฮู้จักกั๋นนั่นแหละครับ แล้วก็คุณก็ยังอู้คุยกั๋นได้นะครับ พยายามดูใจ๋กั๋นยาวๆ นะครับ เพราะว่าดาวมันยังเป๋นอยู่ตี้เรือนวินาศนะ จะใดก็พยายามดูใจ๋กั๋นยาวๆ ครับ พยายามปรึกษาญาติผู้ใหญ่ของคุณไว้ แล้วก็ปรึกษาป้อแม่ไว้นะครับ ดูใจ๋กั๋นยาวๆ แล้ววันหน้าค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ต่อได้นะครับ โดยในเดือนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 8 บาท เลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงโจคลาภ จาวลัคนาราศีสิงห์ คุณมีดาวพระพุธเป๋นดาวจุลลาภะ ตี้แปลว่าลาภผลตี้ได้รับจากคนอื่นนะครับ ช่วงวันตี้ 1 มิถุนายน ดาวพระพุธสถิตอยู่ตี้เรือนสุภะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโจคของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับป้อนะครับ เลขเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ตี้คุณนับถืออยู่นะครับ โดยดูจากวันเกิด ปี๋เกิด หรือเลขอายุของเปิ้นครับ หรือเลข 3 ครับ ต่อมาช่วงวันตี้ 2 ถึง 18 มิถุนายน ดาวจุลลาภะของคุณย้ายราศี ยกเข้ามาสถิตอยู่ตี้เรือนกัมมะนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ครับ เลขนำโจคของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับก๋านทำงานของคุณนั่นแหละครับ เลขประจ๋ำตั๋วตี้ในตี้ทำงาน เลขประจ๋ำตั๋วของคุณนะครับ หรือเลข 6 ครับ โดยในเดือนนี้ครับ หากจาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ทำบุญเป๋นสตางค์จ๋ำนวนตี้ลงใต้ 21 บาท เลขกำลังของดาวพระศุกร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ใต้คลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละด้วยเต๊อะ ขอบพระคุณครับ